ว้าวดูสิครับผมว่าเรามาเจอกับใคร
주사 위 던질 순서를 정합니다.
น้องตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมน้องซอลาซึ่งเป็น costume เวอร์ชัน original ซะด้วย
선 이에요. 제일 먼저 시작하 세요.
ไหนขอดูหน่อยสิครับผมว่าทำไมถึงเลือก costume original แล้วเป็นน้องซอลาสีฟ้าด้วยนะครับผมสีฟ้าเหรอสีฟ้ามันเป็นตัวละคร ลืม <laughs> เดี๋ยวเราก็รู้นะครับผมว่าน้องความสามารถอะไรกับน้องโซนาสีฟ้า แล้วก็ทอยไปเลยครับผมสิบสองครับอ่าจะจบได้ยังจบได้ยังจะจบได้หรือยังจะจบได้หรือยังเดี๋ยวเราขอทำการจบที่หมายเลข สิบแบบไม่เบิ้ลได้ไหม ก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดว่าได้สิบแบบไม่เบิ้ลนะเราก็จะได้กลับไปอยู่ที่ปราสาทของเราอ่ะแล้วเราก็จะไม่โดนโจมตี แต่ถ้าการที่เราทำอย่างนี้มานะครับผมคิดว่าน้อง ตายแน่ๆเลย เห็นไหมโดนโจมตีด้วย เอ้ยเขาเลือกเป็น เอ่อ costume แรกนะครับผม เอามี costume เดียวสีฟ้ามี costume เดียวนะครับ <laughs> มีเสียงกระซิบมาจากทางบ้านว่าลุงลุงสีฟ้า costume เดียวได้เลยครับผม โอเคเราก็มีบัตรชงบัตรเชิญปาตรงปาร์ตี้ว่ากันไป แล้วก็ว้ามาที่เดิมเหรอครับโอเคครับแล้วก็ว้าผมไปหาใช่ไหม โอเคครับผมต้องจ่ายตังค์ไหมเนี่ยผมต้องจ่ายตังค์ด้วยนะครับผมแล้วผมก็โดนขังฟองสบู่ด้วย
이럴 수가.
เอา ผมตายแล้วใช่ไหม จะรอดเหรอครับผมผมก็ตายแล้วสิครับ
이럴 하늘이 도와주질 않네.
เว้ย จบ จบ ง่ายเกิน
주사위 던질 순서를 정합니다. 선이에요. 제일 먼저 시작하세요. My turn.
สวัสดีครับนักเรียนก็อยู่กันแค่นี้เนาะ <laughs> ก็มาอยู่กันแค่นี้นะครับผมสำหรับ stream ของช่อง AlexSangฺ Bang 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 วันนี้ทุกคนก็เฮ้ย เจอตัวแล้ว
랜드마크
น้องคือใครกันเนี่ย
My turn.
ว้าวดูสิครับผมว่าเรามาเจอกับใคร เป็นตัวละคร อีโวนะครับผมพร้อมกับอยู่ยศสตาร์ ไหวปะนี่ บอกเลยนะครับผมว่าไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าน้องเดทของเรานะครับผมเป็นตัวละครที่รวมเอามาปล่อยบอทเนาะ เอ มันจบแล้วหรือนี่มันไม่จบหรอกครับ
십일.
เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันก่อนนะครับผม โอเค เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหุ่น
카드를 보관합니 다.
ไล่กาได้ เพราะว่าเขายังอยู่ในจุดสตาร์ทอยู่ โอเค จบ turn
랜드마크 건설.
พอแล้วไหมอ่ะ ควรพอได้แล้วนะครับผม
랜드마크 건설.
จึ๊บโอเค หายหมด พื้นที่ของเราก็หาย โดนดึงโดนขโมยตังค์
카드를 보 관합 니다.
กดกู้
이럴 수가.
ตายภายใน turn แรกเลยครับผม เนี่ย ถ้าเกิดว่า
아,돈 이 없었네요.
เฮ้ย เนี่ย มันเหมือนเดิมอีกแล้วครับผม ถ้าเกิดว่าน้องได้เล่นเป็นตัวละครที่สอง น้องก็ชนะไปเลยเนาะ เพราะว่าน้องโจมตีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มันจะมีตาไหนที่เราได้เล่นเป็นคนที่สองไหม
주사위 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요. 랜드마크 건설.
จะปีใหม่ได้เที่ยวไหนไหมครับ ใช่แล้วครับเรน เขาดาวสยามเนี่ยโอ้ย
더블
โรแมนติกอ่ะเขายาวที่สยามเลย
십 이. 포춘 카드. 카드를 보관합니다.
เขายาวที่สยามเลย
랜드마크 건설. 십. 육. 포춘 카드. 랜드마크 건설. My turn. 더블. 더블 이. 지역을 선택하세요. My turn. 육. 포춘 카드.
ปีใหม่เป็นกันหมดครับผม เยอะทุกที่ ชา
랜드 마크 건 설.
เยอะทุกที่ แต่รู้ไหมบางคนที่คนเยอะเราก็อยู่แบบ ไม่บ้านเพื่อนก็ ก็ต้องเป็นบ้านเพื่อนอยู่แล้วนะ คิดไม่ออก เดี๋ยวก่อน ตอนนี้อยู่ๆก็สมองแบงค์ เจอตัวใหม่ก็ไม่ได้เจอตัวแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ได้เล่น ไม่ได้อัดคลิปเจอตัวแล้ว บ้านเพื่อนเป็นอะไรไม่บ้านเพื่อนเป็นบ้านที่ชอบสังสรรค์ ก็โชคดีมากเลยนะที่มีเพื่อนแบบนี้ ก็เลยมีที่สิงสถิตกันไม่งั้นก็ต้องไปร้านตลอดตลอด ทำอีเวนต์ชนะตัวใหม่ครั้งแรกหน่อยได้เลยครับผม แล้วผมจะชนะตอนที่ผมพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้หรอ ก็ไม่ได้ปะ แต่ผมชนะผมก็ต้องตัดลงอยู่ดี เย้ ไม่เห็นชนะ จะชนะกี่โมง นี่แน่ กลายเป็นเรื่องของผมไปซะ แล้วยังไงต่อ จะขิงนะเพื่อนเพื่อนดีเหรอ ไม่ได้จะขิงว่ามีเพื่อนดีจะขิงว่ามีเพื่อนนะ <laughs> แล้วผมก็จะขอถอยถอยหลังไปที่เลข สิบสองเพีย เฮ้ยน้องไม่มีการ debuff หรอ ประหลาดหรอชนะได้ด้วย นี่เราได้เล่นเป็นคนที่อะไร ลืม